วันนี้นะคะเราไปเลือกตั้งนะคะ ตอนประมาณแปดโมงนะคะ แล้วก็เรากลับมาบ้านนะคะ เลือกตั้งเสร็จนะคะ ฝนตกนะคะ เป็นการอวยพรของพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรให้ได้สสที่ดีนะคะ แล้วก็แก้ไขประเทศปัญหาประเทศไทย แล้วก็ให้ทุกคนสามัคคีกันไม่ว่าพรรคไหนนะคะ เราเชื่อว่าประเทศไทยจะดีขึ้นนะคะ โดยการสามัคคีนะคะ ไม่ใช่การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แล้วก็สภามีไว้เพื่อ ให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ และก็เชื่อว่า เอ่อสสจะมีมารยาทมากขึ้นนะคะ ไม่ไม่ทะเลาะในสภาแล้วก็เชื่อว่าเราจะได้คนดีมาบริหารประเทศนะคะ ครั้งนี้ เป็น rainy blessing rainy นะคะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะคะ แล้วก็วันนี้ฝนตก